ประกาศ เนื่องจากผมติดภารกิจท่องเที่ยวอยู่ต่างประเทศนะครับ วันนี้ผมเลยส่งน้องชายฝาแฝดของผม ไปปฏิบัติภารกิจแทนผมเป็นการชั่วคราวนะครับ เด็ก hip hip อย่างมาริโอเนี่ยน่าจะมีสถานที่ท่องเที่ยวเด็ด ๆ ให้พี่คิดเนี่ยไปตามหาวัตถุดิบ เพื่อสร้างสรรค์เมนูจานหลักได้ไม่ยากนะน้องนะ น้องมาริโอดูแลพี่คิดด้วย
ได้เลยครับพี่เลไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะพาพี่คิดกับคุณผู้ชมรายการเนี่ยฮะไปอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องแน่นอนแต่ก่อนที่เราจะไปอิ่มทั้งหลายเนี่ยขอกินข้าวก่อนเพราะว่ากองทัพเนี่ยต้องเดินด้วยท้องครับ
ช่วงอิ่มอกอิ่มใจ
ทำไมพี่เลไม่รับสายอะ อะไรเนี่ย
พี่สวัสดีครับ
ก่อนโอ้ สวัสดี เดี๋ยวโอ้มาทำอะไรถ่ายละครเหรอ
เปล่าพี่วันนี้ผมมาแทนพี่เลครับ
ฮะ
พอดีพี่เลเขาติดภารกิจไปหาวัตถุดิบในทะเลผมก็เลยมาแทน
ทำไมนะมันลากไก่ไปกินในน้ำ
เปล่าแกลงทะเลไปหาวัตถุดิบพี่
แล้วคือไปว่าอะไรไงวันนี้คือพี่เลไม่มา
วันนี้พี่เลไม่มา
เพราะนี่พี่พยายามโทรอยู่เนี่ยสายก็ไม่รับ
ไม่รับหรอกพี่อยู่ในทะเลคลื่นไม่ดี
คลื่นคลื่นไม่ดีในทะเลนี่คลื่นแรงมากนะ
โอ้มาแทน เอาเหรอพี่อ๋อนั่นคลื่นน้ำ
แต่ แต่กลายเป็นว่าวันนี้โอ้คือมาแถวนี้คือตั้งใจมาหาพี่
ผมมาหาพี่ผมจะพาพี่ไป nippon kai นี่แหละเขาเป็นตลาดปลาตรงเนี้ย เขามีแต่วัตถุดิบมาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยว เราถ้าเกิดไหนๆก็เป็นโอ้มาแทนพี่เลแล้ววันนี้เราสวัสดีท่านผู้ชมก่อนไหม
ครับพี่
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนะฮะเป็นแฟนช่อง
สวัสดีครับ
สาม เอส ดี นะครับผมวันนี้ผมชาคริต แย้มนามกับน้องมาริโอมาเรอร์นะฮะจะมาดำเนินรายการครัวคริตจานหลักหรือ
ครับ
เค เค เจ แอล กันนะครับผมทุกวันอาทิตย์เที่ยงตรงเราเจอกันที่นี่แล้ววันนี้
ครับ
มีความแปลกใหม่พี่เลไม่อยู่ส่งโอ้มาแทน
พี่เลไม่อยู่ครับ
และเดี๋ยวก่อนนะบอกว่า จะเข้าไปในร้านนี้
มีแอร์ครับ
เย็น
ช่ำ
ผมรู้ว่าพี่เลเนี่ยเขานัดพี่ไว้เจอตรงกลางนี้เพื่อที่จะพาพี่ไปตากแดดตากลมที่อื่น
ไม่มีพี่วันนี้มากับโอสบาย
มาโคสบาย
โอบอกทีมงานไว้แล้ววันนี้โอขอห้องแอร์ให้พี่คิดเพราะพี่คิดลำบากมาหลายคิวแล้ว
อ่า โอ้ขอบพระคุณมาก
ครับพี่เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดปลาครับพี่คิดเขาเอาพวกปลาวัตถุดิบต่างๆมาจากญี่ปุ่น
เดี๋ยวก่อนนี่โอ้ครับขอโทษนะโอ้เข้าใจอะไรผิดไหม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ทองหล่อซอยเก้า
ใช่ฮะ
เยื้องตัดกับสุขุมวิทห้าสิบสามหรือที่เขาเรียกว่าอาคารนี้เขาเรียกเก้าห้าสามนะ
ครับพี่
มีร้าน nippon kai พี่เคยรู้จัก เคยได้ยินมาพี่คนทองหล่อพี่รู้ว่ามันเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
ครับ ครับพี่
ตลาดปลาเนี่ยจะมาอยู่อะไรกลางทองหล่อน้องเอ้ย
พี่คิดเป็นคนทองหล่อใช่ไหมพี่
ถูก
แต่โอ้เกิดใจกลางทองหล่อเลยพี่ ลืมตามาผมเห็นทองหล่อเลย
เห็นทองหล่อเลย
ครับพี่
มีแอร์
มีแอร์
พี่ยอมตอนนี้เราเข้าไปในแอร์ก่อนได้ไหม
ไปพี่เดี๋ยวพาไปดูตลาด
นานๆทีจะได้สบายดูหน้าเลยโคตรดีใจ มีตลาดปลาเชื่อเหอะไม่มี
มีตลาดปลาพี่
มันคือร้านอาหาร
จริงๆนี่อยู่ข้างใน
เดี๋ยวเข้าไปดู ดูไปได้กับซูชิบาร์อีกตัวนู้นยังไงมันก็ร้านอาหารโอ้
พี่
ฮะ
ผิดข้าง
ด้านไหน
ด้านนี้
เฮ้ย
นี่ไงพี่ตลาดปลานี่สดๆนี่เขาบอกเอามาทุกอังคารพฤหัส
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เชื่อไหมพี่อยู่ทองหล่อเนี่ยพี่ยังไม่เคยมาไม่เคยรู้เลยนะว่าที่นี่มีตลาดปลาอยู่แบบนี้อยู่ในร้านอาหารแล้วแบบ อยู่ทองหล่ออยู่สุขุมวิทตัดกับซอย
ซอยเก้าพี่เนี่ยปลาเขาบอกเข้าทุกทุกวันอังคารพฤหัสครับ
เดี๋ยว ครับ
นี่เชฟประจำร้านเลยเชฟจักรครับเชฟสวัสดี
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เชฟจักรเหรอครับเชฟจักรเหรอ
ครับ จักรครับ
จากครับผม
จักรนะเชฟจักรเชฟจักรเป็นคนมาขายของเองด้วยเหรอครับเนี่ย
ขายของเองด้วยครับ
ขายของเองเดี๋ยวก่อนทำไมโหทำไมคุณขายแบบว่าปลาแบบว่าเยอะขนาดเนี้ย
เพราะว่าคอนคอนเซปต์ของเราเป็นเป็น market นะครับผม
มีหมดเลยที่หอยปีกนกก็มีโอ้โหนี่ครับ หอยเชลล์ใช่ไหมโฮตาเตะ
หอยเชลล์ ฮอตตาเตะ
โอ้โห
ครับผม
พี่คิดแต่เขาบอกว่าถ้าซื้อเนี่ยบางทีอยากจะให้พี่จักรทำให้ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเขา
พี่ อ่า
ได้เหมือนกันนะครับผมได้
คิด
พอหมายถึงว่าลูกค้ามาซื้อปุ๊บก็คือซื้อแล้วก็ให้เชฟทำเดี๋ยวนั้นเลย
ค่าบริการเพิ่ม
ได้ครับทำได้
อ่ะอย่างวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพี่
วันนี้อ่ะเป็นอ่ะปลาไหลแล้วก็ฟัวกราครับผม
โฟกราคือตับห่าน
ใช่ครับผม
โปรโมชั่นคือเวลาลดกันทีนี่ลดกันยังไงหรือว่า
อ่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าโปรโมชั่นบอกโปรโมชั่นปุ๊บลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ครับผม
เฮ้ยโห
เขายังมีเนื้อเนี่ยพรีเมียมเกรดพรีเมียมฮะ
อันนี้คือสวรรค์ของพี่เลย
ผมก็ชอบกินเนื้อพี่
ใช่นี่แหละคือพี่ไม่กินเนื้อสองวันนี้พี่ปวดหัวนะแล้วเวลาพี่เจอเนื้อทีไรพี่จะ มันจะมาจมูกจะเริ่มแบบ
แต่ถ้าพี่คิดจัดอันนี้ไปก็อาจจะมีปวดหัวได้เพราะว่ามันเต็มที่เลย
มัน ใช่ไหมมันซึสกะ
อันนี้เกรดพรีเมียมครับผม
เราจะรู้ได้ไงพี่ว่าพรีเมียมไม่พรีเมียมเราต้องดูที่ไหนพี่
อ่าต้องดูตรงตรงมันแทรกนะครับผม
มันแทรกลายเนื้อใช่ไหมที่เขาเรียกว่าแบบ
ลายเนื้อเป็น
อืม
A นู่น A นี่ใช่ไหม
ครับผมอันนี้ลายหินอ่อนลายสวยมาก
เอสี่ เอห้า แล้วพวกนี้มันจะมีใบ cer มีอะไรอย่างงี้ไหม
มีครับผมมีมาเหมือนกัน
อืมมีใบเซอร์ด้วยโอ้
มีใบ cer มาด้วย
ใช่ครับผม
โห
อย่างปลานี่มาจากตลาดอะไรซูจิกิป่ะ
ซึกิจิครับ
ซูจิกินะ
ใช่ครับ
แล้วเนื้อมาจากก็มัตสึสกะก็ต้องมือมัตสึสกะแน่นอน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวก่อนพี่คูคูจิระ เบคอนเบคอนปลาวาฬเหรอ
ใช่ครับผม อยากลองไหม
เฮ้ย อยากลองไหมโอ้
อยากลอง
สักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับผมคือมันเป็นวัฒนธรรมการกินของคนญี่ปุ่นนะคนอาจจะเฮ้ยปลาวาฬดูโหดร้ายแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีเปิดเป็นช่วงฤดู
ครับ
ที่ให้ล่ากัน นะครับผมเพราะว่าเป็นวัฒนธรรมการกินแต่พอถึงปิดฤดูเขาก็จะช่วงที่แบบออกลูกออกอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ใช่เขาก็จะให้แบบว่าพักช่วงนะครับแล้วก็จะเป็นเฉพาะเขตเท่านั้นเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในชีวิตก็ขออนุญาต
เพราะมันนั้นจะล่าเยอะไปใช่ไหมพี่
ลองนิดนึงเถอะไหนๆเราก็มาแล้วเบคอนปลาวาฬ
อื้อหือ
แล้วเขาใช้ทำอะไรครับส่วนใหญ่แล้ว
อันนี้อ่ะเป็นเป็นกับแกล้มนะครับผมทานได้เลยครับผม
กับแกล้มทานได้เลย
ใช่ครับผม
เข้าไปดองไปอะไรบ้างหรือว่า
อันนี้มันจะ
หรือไปตากแห้ง
แดดเดียวครับผมประมาณเป็นแดดเดียวใช่ครับผม
แดดเดียว
ไม่เหมือนปลาเหมือนเนื้อพี่
เหมือนเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อวัวนะประหลาดมาก แต่มันอยู่ในตัวปลา แต่อย่างที่เขาบอกว่าปลาวาฬไม่ใช่ปลา มันคือน้ำหมก
เลี้ยงลูกด้วยนม
ปลาวาฬคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะ ซูดานิเนี่ยมันคืออะไรพี่สลายรสเผ็ดคืออะไรอ่ะ
เป็นสาหร่ายรสรสเผ็ดคล้ายๆกับอ่า ถ้าบ้านเราก็เปรียบเทียบเหมือนพริกเผาประมาณเนี้ย
เฮ้ยเหรอแต่เป็นสาหร่ายอะครับทำมาจากสาหร่าย
ใช่ครับผม ใช่ครับผมอันนี้จะว่า
ลองมาผมดูหน่อยได้ไหม
เผ็ด
อันนี้ผมแกะเลยนะเชฟนะ
แกะเลยครับผม
ทุกอย่างคือ import หมดจากญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้ตื่นเต้นมาก สาหร่ายพริกเผาเออเฮ้ย
โอ้จัดให้พี่
โอ้โหสุดยอด เห็นไหมดีนะที่ออกกำลังกายเปิดนะ
เชิญครับ
โอ้ โอ้
ครับพี่ โอ้ย เกือบไม่รอด
เกือบไม่รอด
<laughs> ลื่น
ลื่นมากลองไหมตะเกียบ
แหลม
อร่อยมากอ่ะ คือ
พริกเผาจริง
ผมได้ได้แรงบันดาลใจแล้ว เดี๋ยวพี่ลองเอาไปผสมกับของที่มันแพงที่สุดในที่นี่ดีกว่า
ๆนี่พี่
เนื้อใช่ไหม
แน่
มัตสึสกะเนี่ยนะ
ครับ
วัตถุดิบมากมาย
ครับ
แบบนี้แล้วเนี่ยแต่ในเมื่อเรามีโอกาสโอ้เราลองไปปั้นซูชิกันไหม
ได้พี่แต่วิชาผมยังไม่ค่อยแน่นอนนะพี่
ไม่ต้องเลย ไม่เป็นเหมือนกัน
ได้พี่
ทำอาหารอย่างอื่นได้หมดญี่ปุ่นแคนนอตมันยากมันเป็นศิลปะใช่ไหมฮะเชฟจักรครับ
ใช่ครับผม
ท่านเดี๋ยวขอให้เชฟจักรเนี่ยสอนพวกผมทำซูชิได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าเกิดปั้นเซียนเนี่ยข้าวเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเอ็ด เม็ด
พี่นั่งจับทุกวันว่า เก้าสิบเก้า
ครับ
เออมันจะกำแล้วมันจะรู้ความรู้สึก
ร้อย
ครับผม